แล้วตายเดี๋ยวนั้นเราคิดว่าเราใหญ่กว่าเขาเนี่ยเราไม่ตายไม่ดิ้นอย่างเขานะ
อาจจะไม่ล้มทันทีแต่จะสะสม
เราจะไม่ล้มทันทีใช่ผมเล่าให้ฟังก็ได้ตอนอายุผม16 ปีพี่ชายผมเนี่ยมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชเขาขอสมอนก้อนหนึ่งไปจนบัดนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเป็นอะไร
ค่ะ
อยู่ๆก็ชัก แต่เขาอะบ้านผมเคยปลูกอ้อย ตอนผมเด็กๆอะเด็กเล็กๆเลยนะก่อน7 ขวบอะไรเงี้ยเคยปลูกฝ้ายฝ้ายนี่เคยได้ยินใช่ไหมฝ้ายว่าใช้สารเคมีอย่างหนักเพราะว่าหนอนเจาะฝ้ายเยอะมาก
อืม ค่ะ
ปัจจุบันก็ประเทศไทยไม่ค่อยปลูกฝ้ายเพราะว่าเรื่องหนอนนี่แหละฉะนั้นเขาต้องใช้น็อตอย่างไรพี่ชายเนี่ยเวลาเขาพ่นเนี่ยเขาอาบเนื้ออาบตัวเลย ผมจำได้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอ่ะมันก็เลยทำให้เขาแบบไปนอนโรงพยาบาลเป็น 2-3 เดือนผมไปเฝ้าจนเขาตายอ่ะเฝ้าโรงพยาบาลในเมืองกาญเสร็จแล้วก็ย้ายมาศิริราชสุดท้ายตายหมอก็ไม่รู้สาเหตุจนต้องขอผ่าตัดสมองไว้แต่ผมเห็นไงว่าวิถีเขาคือฉีดยาฆ่าแมลง เห็นเลยว่าเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้าน มันอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยคุณเหมียวว่าทันทีที่ผมออกมาอยู่เมืองมาเรียนมาทำกิจการเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยในใจผมมันคงมีความคิดแบบนี้แหละเวลามาทำปุ๊บจึงไม่สนใจที่จะมาเริ่มจากเคมีเลยผมจึงไม่สนใจการเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงชีพ เอาไปทำธุรกิจผมจึงสนใจเกษตรกรรมเพื่อชีวิตคือทำเพื่อกินเพื่อเพิ่มความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยจึงเรียกว่าการใช้เกษตรกรรมธรรมชาติเป็นวิถีนั่นเองเอาล่ะเมื่อกี้เรารู้วิธีการเพาะเมล็ดสรุปใส่น้ำอ้อยอร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อย อย่าใส่เยอะ
พี่สมบัติรบกวน
เปลือง
สวรสเพาะกี่วันถึงเอาลงปลูกได้นะคะ
เซว่าเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
เอาไม่ใช่เดือนนึงงอกก็ต้องเลี้ยงไปสัก15-20 วันจนออกคือเรานับจำนวนวันในการไปปลูกไม่ดีเพราะว่าบางคนเนี่ยดูแลไม่ได้มากเพราะออกมาแล้วเราอาจจะต้องเริ่มใช้น้ำหมักรสจืดลดบ้างอย่างเงี้ยอาจจะต้องเติมอาหารพืชเขาบ้างขึ้นอยู่กับดินเดิมคุณเหมียวเพราะว่าเวลาเขาโตมีใบมาเสร็จแล้วเขาจะเริ่มเอารากเนี่ยไปชอนชัยไปหาอาหาร
อืม อ่าค่ะ
ถ้าเขาใช้ดินทรายไม่มีอาหารอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยต่อให้ 70 วัน 80 วันมัน
ต้องใช้เวลานาน มาก
ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีในนั้นเขาก็อาจจะต้องไปเอาจากอากาศไงเอาจากคาร์บอนเอาจากอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นผมก็แนะนำว่าพอออกใบปุ๊บเนี่ยเขาต้องเติมอาหารบ้างอาจจะต้องเอาไปตากแดดบ้างให้โดนแดดบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเคเนาะพอเห็นภาพนะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นทีนี้ต่อไป
น้ำพริกเพาะเมล็ดไปแล้ว
เพาะเมล็ดนี่แหละคุณเหมียวจะขออีกอย่างเหอะไอเนี่ยเป็นเทคนิคที่คุณเหมียวถามว่าแล้วเพาะเม็ดวันนี้มันจะมีอะไรพิเศษเมื่อกี้หลายอย่างก็พิเศษไปแล้วแต่มีอีกอันหนึ่งที่พิเศษไปกว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นมะม่วง ช่วยหน่อยครับใครทานมะม่วงทานได้เลยอันนี้เป็นโชคอนันต์ ทานเนี่ยก็ใช้ฟันกระต่ายอะครับ นี่เราอยู่กันป่าๆขอโทษทีนะครับอาจจะไม่ได้ให้สะอาดอะไรมากแต่มือผมพยายามไม่โดน ย้ำว่าช่วงนี้อาจจะไม่โดน
พี่ไม่กินทั้งเปลือกเลยเหรอคะ
ใช่ครับเวลาผมอยู่บ้านผมจะกินมะม่วงทั้งเปลือก
แหม เฮ้ยจริงเหรอโอเค
ครับ
โหนี่หน้าม้ามากินอะไรก็อร่อย
เป็นมะม่วง เป็นมะม่วงที่
<laughs> อร่อยนะ ค่ะ อันนี้มะม่วงโชคอนันต์ของในตลาดนัดธรรมชาติหรือเปล่าคะค่ะ
ใช่มาจากพี่น้องเราอีกชิ้นหนึ่งจ้ะ
อันนี้จากทางเชียงใหม่
อีกชิ้นหนึ่งใครก็ได้
ค่ะ มาค่ะโอ้โหเสียเหมียวเสียสละรับเองโอ้ยไม่พี่ไม่เอาพี่ค่ะเชิญ
อีกชิ้นหนึ่ง มาเชิญเลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็น
คือ ให้ทานเนี่ยเพื่อว่าจะได้รู้บางคนบอกว่าเวลากินหลายอย่างแบบนี้ท้องจะเสียกินไปเลย
อ่า
ถ้ามันเป็นของที่ดีแล้วเรามีจุลินทรีย์ในลำไส้ดีจริงอ่ะมันจะเสียยังไงเสร็จแล้วเพื่อนครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้
ยังไงครับได้
ไฮไลท์ตรงนี้
แล้วกินเนื้อไปแล้วเหลือเมล็ดค่ะ
เสร็จ ปกติแล้วอันนี้คงคุณอันนี้ครับ ปกติเราจะทิ้งใช่ไหม แต่ว่า คราวนี้เราจะเอาเม็ดทั้งเม็ดเนี่ยไปเพาะก็ได้แต่มันมีเนื้ออยู่
ค่ะใช่ใช่
กว่ามันจะเพาะได้มันอาจจะเน่าก่อนก็ได้ใช่ไหมซึ่งมีหลายคนเอาไปเพาะแล้วเปอร์เซ็นต์มัน 70% 60% 50% อย่างเงี้ยเขาก็ท้อแต่ผมมีเคล็ดลับอันนี้ได้จากพี่กมลศักดิ์ที่เขาเป็นเซียนปลูกมะม่วงส่งออกก็แค่คลิป
ค่ะ
คุณเหมียวแน่ผมชำนาญขนาดนี้เนาะ
อือฮึ
โม้มากเลยเนี่ย ผมชำนาญเพราะว่าทำบ่อยแล้วก็โชว์ที่นี่หลายรอบแล้ว แค่เนี้ยเปิดให้เขาชื้นอย่างเงี้ยครับพูดง่ายๆว่า เอาเปลือกตรงนี้ออกเอาผู้ชมทางบ้านอย่าเพิ่งเพียแชร์มาดูก่อน <laughs> เห็นไหม ลอกเอาเปลือกที่หุ้มที่มันแข็งหนาเนี่ย รบกวนสุภาพสตรีหนึ่งท่านมาลองจับเอาออก ทีนี้พอทำตรงนี้ปุ๊บ มะม่วงจากประมาณ3 เดือน2 เดือนกว่าจะงอกเนี่ยเหลือ15 วัน เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยครับคือเปิดแค่นี้ก็ได้คุณเหมียว เปิดแค่นี้ เปิดแค่นี้ก็ได้แล้วก็เอาไปเพาะเลย เพราะว่าตรงเนี้ย มันเปิดตัวออกมาแล้วเปิดแจ็คเก็ตเขาออก แล้วมันจะโดนความชื้นของดินไปใส่ดินเอาดินกบแล้วก็รดน้ำอีกไม่เกิน15 วันมันจะออกมาบางเมล็ดเนี่ย4 ต้น ฮะ มะม่วงเม็ดหนึ่ง4 ต้นจริงเม็ดมะม่วงเม็ดว่า เวลาเพาะเนี่ยข้างในเขาถ้าเราดูละเอียดจะเห็นเป็นเสี้ยวๆเวลาเขาอยู่รวมกันเรานึกว่าหนึ่งเมล็ดแต่จริงๆแล้วเขาเป็นเสี้ยวมารวมกัน เวลาเพาะเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยความชื้นมันลงตัวมันจะออกมา3 เสี้ยว2 เสี้ยวหนึ่งเนี่ยหาได้น้อยมากอย่างเงี้ย เนี่ยคือการเพาะเมล็ดก็ไปกบดินแค่นั้นเองคุณเหมียว
นี่ใช่ไหมคะตรงนี้คือจุดสำคัญ
ใช่ ใช่ แค่นี้แหละหรือจะ
ให้ถึงข้างในจริงๆ
ใช่ให้ถึงข้างในตรงนี้หรือจะลอกอีกหน่อยหนึ่งเอาข้างในทั้งหมดเลยก็ได้
ก็คือถอดออกให้หมดเหลือแต่ตัวเม็ดข้างในจริงๆ
ถอดให้หมดเลย เอาเงี้ยถ้าผมมีเวลาเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ยผมจะกรีดออกอีกอันนี้ทำให้ดูว่าให้เหลือเฉพาะเม็ดข้างในแล้วไปปลูกหรือตัดหัวให้น้ำเข้าได้แบบนี้ก็พอแล้วได้หมด
ค่ะ
แล้วก็ไปหมกแล้วก็
ซึ่งในหนึ่งเมล็ดนี้อาจได้ถึง4ต้น
อาจเนี่ยคือมีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะ
ค่ะ
2 3 4เนี่ยสูงมากกว่า1 1เนี่ยไม่ค่อยมี
ค่ะ
แต่ถ้าเอาทั้งเม็ดไปเนี่ยส่วนใหญ่จะหนึ่งแล้วก็ไม่งอก
อืม
เพราะว่าไอ้ข้างในมันจะเน่าบางส่วนนั่นคือ มันหาความเหมาะสมในการชื้นไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับการดันครับมันคือกว่าที่มันจะออกมาจะเอ๋เนี่ยคือมันหมดสภาพไปก่อนอาหารมันหมดไปก่อนฉะนั้นถ้าเราเปิดแจ็คเก็ตให้เขาอ่ะเขาจะมีสิทธิ์ในการงอกเท่าเทียมกัน
อืม อย่างที่พี่ปัดบอกเนอะในเมล็ดของเขาเองเขาจะมีอาหารภายในตัวเพื่อไว้ให้เขาเติบโตได้อีกถ้าสภาวะเหมาะสมเขาก็จะเติบโตได้
ใช่ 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 ใช่
แต่ถ้าไม่เหมาะสมคือเขาก็จะเหี่ยวตายไป
อันนี้แหละเป็นหลักธรรมชาติที่ไม่ใช้เคมีแต่ใช้วิถีของมนุษย์เราไปช่วยเพื่อให้ทันกับ
ค่ะ อ่าค่ะ
climate change ในตอนนี้
อืมค่ะ
เหมือนกับเม็ดน้อยหน่าเนี่ยที่เรารับประทานเสร็จพี่ศรีฝุ่นถามไม่ใช่ พี่ปอถาม
แสดงว่าไอ้อะไรที่เป็นเม็ดแข็งนี้ก็คือต้องอย่างนี้
ต้องเอาออกนี่ไงผมจะทำตัวอย่างต่ออย่างเช่นน้อยหน่า
อย่างเช่นน้อยนามันโอ้โหเม็ดแข็งเลยค่ะ
น้อยหน่าเนี่ยปกติผมเคย เอาตรงๆเลยนะผมเคยเพาะเนี่ยข้ามปี
เม็ดเยอะด้วย ค่ะ
กว่าจะเป็นต้น แล้วมันก็มักจะเสียมักจะเน่ามักจะฝ่อเต็มไปหมดเลยแต่แล้วปุ๊บผมก็ เนื่องจากผมเพาะไม้ป่าเยอะมะค่าโมงเนี่ยต้องเอาหินเจียเปลือกเลยมันจะออกเร็วแต่ถ้าไม่หินเจียเปลือกเนี่ย2 ปีถ้าเพาะธรรมชาติ1 ปีกว่าบ้าง2 ปีบ้างผมก็เลยพบว่าน้อยหน่าเนี่ยจากเม็ดดำๆด้านๆคุณเหมียว เราขลิบให้เห็นขาวๆแค่เนี้ย แล้วเพาะเลยเห็นขาวๆนิดนึงมิล2 มิลได้ละ ครึ่งมิลก็ได้ แล้วก็ไปเพาะความชื้นขอให้ความชื้นเนี่ยเข้าไปเห็นเนื้อใน ขอให้เปิดเปลือกเขามาสัมผัสกับความชื้นความร้อนชื้นแค่นี้ครับน้อยหนาเราจะใช้เวลานะครับประมาณสัก45 วัน 30 ถึง 45 วันก็สามารถออกเป็นต้นมาจะเอกับเราแล้วแล้วก็เลี้ยงไว้จนสูง30 เซนก็ไปปลูกได้แค่นั้นเองแล้วก็มาใช้วิธีการเพาะแบบนี้ ใช่เสร็จแล้วเนี่ยเพาะเมล็ดง่ายแค่นี้เองฉะนั้นการกินเป็นวิถีกับการเพาะเมล็ดพันธุ์ในรูปแบบพื้นฐานกับรูปแบบ advance มันก็มีประมาณนี้แหละ ที่เหลือนี่ก็ใส่หนังกระติกยิงอันนั้นมันทำไม้ป่า <laughs> ไม่ค่อยได้ผลนักแต่แบบนี้จะได้ผลที่สุดแล้วก็เหมาะสำหรับการทำแบบ advance ละนะครับเพาะเมล็ดพันธุ์ขายอะไรขายทำอย่างนี้หมดเลย มะขามโป้งมะขามป้อมหนึ่งลูกที่กินนะครับมันมี6แฉกลอกทั้ง6แฉกออกให้เป็นเหมือนน้อยหน่าเนี่ยครับแล้วไปเพาะก็จะได้6ต้น ลอกออกลอกเปลือกนะ ถ้าไม่ลอกเปลือกอาจจะใช้เวลา2 ปีซึ่งก็จะถึงวันนั้นมันจะเน่าตายไปซะก่อนอย่างเงี้ย โอเคพี่ปอเคลียร์แล้วเนาะที่จะถามเมื่อกี้คือลงตัวแล้วเนาะ ทุกชนิดเลยครับ เพาะเมล็ดเนี่ยก็คงจะจบแล้วไม่มีอะไรต่อไปเป็นกิ่งชำ กิ่งชำสมมติว่าอันนี้เป็นดินเฉยๆก็แล้วกันวันเนี้ยเราบางท่านเนี่ยอาจจะซื้อกระถาง กะเพราควาย หรือ ใบยี่หร่ามาหนึ่งต้นแล้วทุกครั้งกินหมดมันตายไปก็ต้องปลูกใหม่เพาะเมล็ดใหม่แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเรากินแล้วเราเลือกกิ่งเป็นนะครับเราสามารถเอามาชำได้เดี๋ยวผมขอหายตัวแวบเดียวไปตัดกะเพราควายกับมันเบอรี่ไม่เกิน30 วิแป๊บเดียว
ไปด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวนะพี่บัตรเดินไปในบริเวณนี้แหละค่ะของฐานทัพพระรามเก้านะคะ
เมล็ดพันธุ์อะคาโดยังไม่ผ่าน
กะเพราและใบหม่อนซึ่งก็มีอยู่ที่นี่ด้วยอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะใบหม่อนนี่เยอะแยะมากมายนะกะเพราก็กำลังเติบโตดีค่ะ
ร้านก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าในบ้านเรามีอะไรนะฮะ
ก็แตก รากมันจะแบบ แล้วที่มันเป็นแง่มข้างมัน จะเป็นครึ่งก็เป็น ไม่ผ่าน เม็ดไม่แข็ง ซื้อตามห้างว่ามันจะ โอเค
แหมเสียงตัดดังเลยค่ะ
ตอนนั้นคะ
มะม่วงโชคอนันต์
ไม่หวังว่าจะได้กินลูกมันนะหวังว่าจะปลูก
จริงๆหมดหน้ามะม่วงไปแล้วมั้ง <laughs> แต่โชคอนันต์ยังมีอยู่ถึงตอนนี้เลย
รอดอะไรอย่างเงี้ยแอปเปิ้ลเหมือนกันนะ
อาจารย์สมบัติเรากลับมาแล้วนะพี่สมบัติเรา
มาแล้ว
ค่ะ